สิบสองนาฬิการองผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรสงครามเรียกประชุมชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกุมคนร้ายข่มขืนผู้สูงอายุต่อเนื่องสี่รายและในจำนวนนี้มีหญิงอายุหกสิบเอ็ดปีที่ขัดขืนถูกฆ่าเสียชีวิตในท้องที่อำเภอบางคนทีพร้อมส่ง ดี เอ็น เอ ผู้ชายในพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วแปดสิบคน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกิติรัตน์ ณ ระนองเตรียมเสนออีกสิบมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทในการประชุมครม.สัปดาห์หน้าโดยเชื่อจะได้รับการเห็นชอบจากครม.สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีปตท.และบางจากประกาศขึ้นราคาน้ำมันเบนซินและโซฮอลอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตร อี แปดสิบห้า ขึ้นสามสิบสตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลคงเดิมโดยจะมีผลตั้งแต่เวลาตีห้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรัฐอุตระของประเทศอินเดียเผชิญสภาพอากาศหนาวที่สุดในรอบ สี่สิบสี่ ปีโดยบางแห่งมีอุณหภูมิต่ำสุดถึง ศูนย์จุดหก องศาเซลเซียส มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสี่ รายแล้วโดยส่วนใหญ่เป็นคนจนนอนตายข้างถนนหรือในสวนสาธารณะ สิบหกนาฬิกาผู้ว่าสุราษฎร์ธานีวางมาตรการป้องกันความปลอดภัยนักท่องเที่ยวหลังจากนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษถูกยิงเสียชีวิตในคืนเขาดาวโดยสั่งยกเลิกการอนุญาตพกพาอาวุธปืนเข้าเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี